โอเคนะมาก็พี่สไปวันนี้เราก็อยู่ในเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Unturned เลยใช่ครับทุกคน
ใช่
ไปแล้ว
ก็ว่ามันเป็นเกมฟรีใน Steam มันนะเขาบอกว่าเป็นเกมแนวอะไรนะคล้ายๆ WarZ ที่เขาว่ากันเนอะก็ว่าเกมนี้แบบค่อนข้างเปิดห้องยากนะแต่ก็เปิดได้นะแล้วก็เวลาเกิดมันจะสุ่มหาอย่างเหี้ยเลยนะมันสุ่มจุดเกิดแล้วก็หากันมั่วเลยนะเพื่อเราจะหากันเจอนี่ก็โคตรยากเลยนะแล้วตอนนี้ก็มารวมตัวกันอยู่เกาะ แคนาดาสักอย่างเลยนะแล้วก็ตอนนี้มันใกล้มืดแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรอะทีนี้อะไร
ผ่านแล้ว
อ้าว
มันคืออะไรตะแกรงอะไรสักอย่างเก็บได้นะเก็บเลย
ไม่รู้
ไม่
ตะแกรง
อ่ะเนี่ยเฮ้ยเอาไปฟาดนี่
ได้ ทิวระวังนะระวังนะ
แม่ลองฟาด
แล้วไอ้เสื้อแดงๆนั่นคือซอมบี้ใช่ไหมนั่นนะ
เออมันคือซอมบี้ชาวนา
กูสามารถไป say hello มันได้หรือไม่มาดีเอ๊ะมัน
เฮ้ย ได้
ระวัง
สนใจ เอ้ย
คนละ
เฮ้ย
เอ้ยเอ
ตัวคนละตัว้
ยเอ้ยเอ้ย MCA เหรอเอาเดี๋ยวนี้ MCA
เฮ้ยอย่า
เชียเชีย เชียเชียเชียมึงตีหัว
ยิบมันยิบมัน ยิบมัน
นี่ไง
เฮ้ยกูได้เสื้อมันด้วย
ตีตาย เฮ้ยจริงป่ะ
เฮ้ยเอามาไง
เฮ้ยได้เลย
เอ้ย เอ้ยมึงใส่ถุงเท้าไอ้ไม่มึงใส่กางเกงนี่ และไอ้หอเนี่ยมีอะไรบ้างไหมเนี่ยกูขอเช็คดิหอยัง
เฮ้ยเก๋มาก
ลองขึ้นไปดูดิ
มีอะไรวะ อาจจะมีของนะ
เดี๋ยวไปดูจุดอื่น
มันมีซอมบี้คลานด้วยมันคืออะไรวะโอ้ไหนไหน
เอ้ยมีเสือ เอ้ยกูได้กล้องเฮ้ยกูส่งระยะไกลได้
นะ
เฮ้ย
อ้าวมึงมาแล้วไง
เฮ้ย
อ้าวตีกูทำเหี้ยอะไรอ่ะใครตีกันวะ
เออ
ตีกูดิ
โอ้โหไอ้กูไอ้กูจะตาย
เอ้ยระวังนะ
กูติด
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหมึงแย่แล้วกระดูกกูหัก <laughs> แย่แล้ว
ชิบหายแล้วกูเหมือนกันคือไอ้เหี้ย
ติดกูติดสถานะ แต่ออก
โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
โอ้ยเหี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 ้ย
กูต้องทำใจเป็น ชิบหายแล้วทิวกูจะตายแล้วเว้ย
เชียเชีย มึง เอ้ย
เอาเหี้ยกูตาย
หยิบ พวกมึงเอาเสือไหมกูได้เสือ ไปเอาไงดีเอ๊ะ MC เอ้ยไปตีแล้วช่วยกูช่วยกู
โอ้ยกูจะตายแล้วดิ ได้แต่กูจะตายแล้วทิวไอ้เหี้ยแม่ง
เชีย ไป เลือดกู เดี๋ยวมึงเลือดกูลังตก
เออ
<laughs> อ้าวกูแตก
เออดี อ้าวชิบหายแล้ว
ตายแล้วเออ
แบบว่าค่อนข้างโล่งเลยไอ้เหี้ยอยู่ในป่าอย่างเงี้ยกูนึกถึง The Walking Dead ว่ะ
เฮ้ยไม่แปลกใจเว้ย
จริงปะ แบบว่ามันค่อนข้างกำลังจะมืดแล้วแบบทำไงดีอะพวกมึง <laughs> อาจจะต้องหา
พวกมึง
เฮ้ยตอน
ที่อยู่ก่อนนะ
ไปอยู่ไหนวะ
นั่นดิพวกมึงอยู่ไหนอะไอ้เหี้ยแตก
ไปอยู่ไหน
กำลังหา
กัน ไอ้เหี้ยแตกยกตีนแยกทางกันเลยรู้ไหมว่าสิ่งแรกที่พวกเราเป็นควรทำก็คือการแยกทางกันนะ
ได้แล้วแหละปัญหา
เอออุ้ยได้ปืน ได้ลูกซอง
เฮ้ยปืนเหรอ
อืม
เฮ้ยเก่งนะเลย
สองนัด
<laughs> สองนัด
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ก็ฟังดูดีๆนะไอ้พวกมึงกูเจอฟาร์มใกล้ๆไอ้ก็กูขอไปเช็คตรงฟาร์มนะจะมีของดีก็ได้เชีย
อ๋อซอมบี้นักโทษอ่ะ
เชีย เชียเชีย
ไม่ตาย
เชีย เชียเชียเฮ้ยนี่ไงกูฆ่าซอมบี้ได้หนึ่งตัวอ้าวมึงมาแล้วไงโดยที่ no damage เอ้ากูแม่งเก่งว่ะแม่งมาแล้วไงแล้วในนี้มีอะไรบ้างอ้าว เอ้ยมีเสื้อผ้าใส่กางเกงเลยมีอะไรอีกกูอีกมีสิ่งใดให้ข้าพเจ้ารู้ได้
เชี่ยกระสุนหมดนะ กระสุนหมด ชิบหายละ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้าวน้ำมันกระสุนหมดเอาทำไงทีนี้
กูกำลังพยายามหาอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเกาะนั่นน่ะ
มามึงอยู่
กูเห็นโอ๊ยกูมา
มามึงอยู่เกาะใช่ไหม
ใช่กูอยู่ก็ตอนนี้เอาลูกกระสุนไม่มีละ <laughs> ชิบหาย
เดี๋ยว
มันดักกูอยู่ชิบหายละ
อะไรดักมึงวะซอมบี้เหรอ
เออซอมบี้
ไปบอกหน่อย
เฮ้ยใครมันไหวหน้ามา
กู
ใครมัน
เองมึงอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
ทิว
กูเจอแล้วแน่กูเจอมาแล้วเดี๋ยวกูปีนมา อ๋อกูเจอตัวหนึ่ง
อย่านะมันมีตัวหนึ่ง
ข้างใต้กูเห็นอยู่
ระวังไว้
เฮ้ยได้เจอ
เออช่วยหน่อย
เฮีย เทคนิคนี่เทคนิครับพี่ทิวไอ้เฮียเทคนิคทุกคนไปหรอ เฮียนี่ไง เอ้ยได้ชิปแมน
นี่ที่มันขึ้นมาเอาเฮ้ยมีได้ด้วยเออ
ไอ้พวกกูได้สลับมือเอาแม่งมาแล้วไงสลับมือไอ้น้อง
อุ้ย
อ้าว
พี่ทิวขึ้นมาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยนี่
แป๊ บ กูมาแล้วไอ้เหี้ยมัน
มาเอาไอ้เนี่ย
เอาอะไรวะไหน
กล้องสองทางไกล
เฮ้ยของกูแล้วไปอยู่ไหน
มึงดู เออไปอยู่ไหนวะ
กูกำลังพยายามเดินหาอยู่ไอ้เหี้ย
กูเห็นปืนมึงอยู่
แม่ง
เอ้ยมีเต่าแบบนี้เฮ้ยแผนที่ป่ะนั่นน่ะ อยู่ในคุกอะ
ไหน
น่ากูเจอกระดาษสักอย่างเหมือนแผนที่เลยแต่กูเห็นตัวคานอยู่ตัวหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
แล้วระวังนะมีตัวคานตรงนั้นเอ้ยแต่มันดูโล่งมากเลยกูเห็นแค่ตัวคานตัวเดียวลอง survey ไหม
เออ
ลอง
เออระวังตกนะ
แป๊บต้องเล็งประมาณนี้ นี่ไง <laughs> นี่ไงมึงต้องเล็งเว้ยเอามาจีดู
อ๋อได้ละได้ละเฮ้ยตัวข้ามตัวข้ามตัวข้ามหนีหนีหนี
ตัวคานมันตายง่ายนะ
โอ้ย
เอา
กูกระตายง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระตายง่ายเดี๋ยว
กูขึ้นก่อนเอาสลับมือไม่ทำงานเอาแย่แล้วไงสลับมือก็ไม่ทำงานชิบหายแล้วดูดิ เฮ้ยมามึงรอไปนะกูจะลองเช็คดูแผนที่อาจจะหาเจอก็ได้นะ
โอเคกูรออยู่
กระดาษอะไรเนี่ยเก็บไม่ได้ไอ้กระดาษปลอม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะมันจะโอ้ยของปลอมดีว่า
มาข้ามมาแล้ว
เฮ้ย ต้องมีคานอ่ะ
มีการ
เฮ้ยมันคานอืดคานอืด
อันอื่น เดี๋ยวกูรอมึงตีหลังมันกูรอ
กูติด
โอ้
กูจะตายแล้วพี่ดิว
กูตกเลือด
บ๊ายบาย
ชิบหายแล้วอะไรวะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> แย่แล้วเอามาตายเอ้ย
บ๊ายบาย
เชี่ยตายโอ้ยหน้ามืดโอ้พวกมึงกูจะตาย
เดี๋ยวนะ
ก็
เกมนี้
5 minutes later.
กู
มึงคิดว่าเราสามารถแบบ Snake Eater รอบขอหลังมันได้ไหมวะ
ใช่เหรอระวังตายนะ
แบบย่ องเบาไปเนี่ย Assassin's Creed อะลองไหม
โอ้
อาจจะ
สเนกิเตอร์
เอ๊ะกูกดอะไรนะกด X ป่ะนี่ไงSnake Eater มาแล้วแต่กูตายเอ้ยพวกมึงอ้าวพวกมึงกูได้อาวุธแล้วกูได้จอบ
ไหนมึงอยู่ไหนไป
<laughs> กูได้จอบแล้วตอนนี้
เฮ้ยใครอ่ะเอ้ยไปกูเจอมึงแล้วไป
เจอกูแล้วเหรอกูอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะ ไอ้ดำอ่ะอยู่ชายหาด
เออ
เหี้ยเลยคำพูดแม่ง
ที่ไหน
เอ้ยพวกกู
กูอยู่ในคุกเลยตอนนี้
เอ้ยพวกมึงกูได้เชือกอะเก็บเลยเอ้ยกูโดของเยอะมากพวกมึงเอ้ยกูเจอหมวกอ้าวคู่ขากูมาแล้วไงเอ้ยกูเจอ
โอเค
เย้
ค้อน อ้าว <laughs> กูตอกแล้วตอนนี้กดเปิดไม่มีเฮียอะไรเลยเฮ้ยพวกมึงรู้สึกว่าแผน Snake Eater กูจะได้ผลมาแบบซอมบี้ไม่เข้ามาหากูเลย
แม่ง
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่หมู่บ้านปริศนา
เฮ้ยกูเปิด
เอ้ยมึงก็ได้ช็อกโกแลตอ้าวของกินแม่งเยอะดีว่ะ
อะไรวะ
เอ้ย
ไปแล้วไปกูไป
ไอ้เหี้ย
กูได้น้ำ
แล้วมึง
โอ้มึงเอาจริงอยู่
องุ่น เปิดให้หมดเฮ้ยกูได้มีดอ้าวมีอีโต้ซะด้วยมาดิ เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่
เฮ้ย น้ำมันอะไรอ่ะ
เชีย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 แย่แล้วพวกมึงกูกำลังจะตกเลือดตายแย่แล้ว
โอ้ยมี เยอะ
อะไรวะ
นี่
แย่แล้วไงเอ้ยกูได้แค่กูได้ อะไรวะเฮ้ยมีดเต็มเลยเอ้ยอ้าวกูเซียนมีดเฮียมีดกูเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
เอามึงกินได้เหี้ยอะไร
กิ นน้ำองุ่น <laughs> เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดแย่มึงกูจะตกเลือดตายของกู แย่แล้วไง
กูรอเช้าแล้วนะเนี่ยแป๊บนึง
เฮ้ยมึงกูจะตายโอ้
โอ้ หมอเลือด
ย ไม่ของก
ไปอยู่ไหนไปู
เออมึง
ไป
โอ้กิน
จะเจอกูแหละ
ระวัง
ช็อกโกแลต
แต่มึงก็จะ
กินทุกอย่าง กูกินทุกอย่างเพิ่มเลือด
เฮ้ย ไป ลุม
กินทุกอย่างเพิ่มเลือด
ไป ไม่นะ
เฮ้ยพวกมึงกูเฮ้ยพวกมึงกูหายตกเลือดแล้วโอ้กูรอดอ้าวตอนนี้กูกำลังฟื้นตัวไง
เอารอดอ่ะ โอ้ไม่ขาบอ่ะ
เอ้ยไงไปบัดดี้บัดดี้
ดีดีอุ้ยเฮียอีโต้แม่งอย่างเท่เลย
<laughs> ลองกูจามนะเฮ้ยไปกูอาจจะต้อง
ตาม
ใส่มึงเป็นแผนสำรองนะ ในกรณีที่ไม่มีอาหารนะ
อะไรไอ้
<laughs>
ไอ้
จะขอโทษนะถ้าหากว่าฉันต้องใช้ last plan ในกรณีที่ฉันไม่มีอาหารแล้วไปเราลองไป survey หมู่บ้านตรงนั้นไหมอาจจะมีของก็ได้นะ
ยังได้ของเหมือนกันได้อาวุธไหนก็ดี
จริงปะลองไป survey ดู ลองมาก็ตามยถากรรม <laughs> อันนั้นมันคือซอมบี้มันคือแทงอะไรวะนั่น
ไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อไออะไรนะไอท่อดับเพลิง
เหรอ
เออ
ที่กูได้กาว
โอเค
เว้ย
ไอ้เหี้ย
ไปซอมบี้มาซอมบี้มาบายละบาย
โอ้ยนี่ตัวจริง
ถอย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 ไปมึงรอมึงรอมึงรอ
ตัวจริงตัวจริง ดูกูไอ้เหี้ย
เอ้ยเชียเชียเชียนี่เฮ้ยได้เก้าไปเก็บเด็กเก้า <laughs> เก้า
ได้
เหี้ยได้เก้าเอ้ยขาซอมบี้ได้เก้าเอ้ยไม่อีกตัววะไอ้แปะ
โอ้ยมันไปสนใจมึงแทนมึงมาสนใจกูดินี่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 
เอานะ เฮ้ยดิคอนเก็บดิไปเก็บเก็บเก็บอ้าวแค่นี้ก็
ไอ้เหี้
ไอ้เหี้ยขาซอมบี้ดิคอนไอ้เหี้ยเอาแค่นี้ก็รู้อย่างเงี้ยไปเอา
ย
energy bar ไหมขนมอ่ะขนมเพิ่มพลังงานอะไรสักอย่างเออไปเฮ้ยมี
เอามา
กระป๋องโซดาเก็บเลยเอาไว้กินเลยน้องเอ้ยมี flashlight อ่ะ
เฮ้ย flashlight เอามา
เนี่ยตรงเขาเนี่ยตรงเคาน์เตอร์เนี่ยหยิบไปดิเสียงซอมบี้อยู่ไหนวะเฮ้ยไปข้างหลังมึงข้างหลังมึงไปข้างหลังมึง
ขอหน่อยก็ดี ไม่ เหี้ยกูตกใจเหี้ยหนีเลยหนีเลยหนี
เชี่ย เชี่ยมาดิ เฮ้ยยังไม่กรอบไอ้เหี้ยโจเอล <laughs> โจเอล
เฮ้ยโจเอลเฮ้ยเอามาไงอ่ะ
กูขาซอมบี้มันได้เอ้ยวันนั้นเป็นซอมบี้โจเอลวะ
เหี้ยอะไรวะ
เฮียละ
เฮ้ยหรือว่านี่คือซอมบี้โจเอลวะมึงเก็บไม่กรอบได้ไหมเก็บดิเอาไปเป็นอาวุธไงตีหัวมันโจเอลอะเออเอาไปเล่นปังยาไง
ไอ้ก็เหี้ย อาวุธเหรอ
5 minutes later.
เฮ้ยไปยังไงไอ้เกาะไอ้เกาะคนคุกตรงนู้นน่ะเจอแล้ว
เจอแล้วเหี้ยไปเลยแล้วสว่างแล้วด้วยแล้วมาอะไรอยู่ไหน
เอ อมาที่ไหนอ่ะ
แต่มึงอย่าพึ่งดิกูโหดอยู่เดี๋ยวกูจะตาย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยที่ตายกูสงสัยว่าเกมนี้มันมีแบบโลคาบของไหมวะน่าจะมีมั้งแล้วมันคาบยังไงวะ
ต้องมีแหละไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไง
ไปเลย
นี่ไงกูลองกดดูคาบอ่ะอ๋อเราสามารถเอาพวกของที่เรารูทมาได้ในการเอาไปย่อยได้อ๋อเอ้ยเอามีตัวไปย่อยเป็น scrap ได้ด้วยไม่เอาไอ้เหี้ยโอ้อ๋อ
แต่กูได้ไม่พาย
มันต้องไปเอาไม้มันต้องไปเอาไม้7 อันแล้วก็เชือกอันหนึ่งแล้วก็จะได้ธนูกับกลางมา1 อันเฮ้ยธนูต้นเกมเหมือนจะได้นะ
เอ๊ะ
เอ้ยไปลองไปสำรวจไอ้เกาะใกล้ๆนะไหมที่มันมีตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นนะลองไหม
ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงกูกำลังนี่เอามาละ
โอเค
ปะ
กูเชื่อว่าพวกเรามีตีติด stun น่าจะไหวอยู่
ไหวอยู่แหละไอ้เหี้ย
เออไม่งั้นก็แตก
เออเดินหากันไหม
<laughs> เออโอเคไปตอนนี้เอาบ้านหลังไงเอาบ้านตรงนั้นไหมมันดูใกล้ดี
ได้นะไม่รู้ว่าเจอไหนเข้าได้ก็เข้ากันนะ
เออโอเคไปกูเห็นแกงแกล้งเต็มเลยตรงนู้นเนี่ยน่ากลัวมากเลยตอนนี้ไม่ใช่รายการลงมากับพี่ทิวแล้วเป็นรายการพี่ทิวกูกับสไป โอ้มันนั่งยองๆอยู่ไอ้ไปเปิดดิ
ไอ้เหี้ยตัวคลานด้วยไงประเด็น
เอ้ยมาจากคานชาอะไรนะ เฮ้ยคานเร็วคานเร็ว
โอ้ไม่ได้คลานช้าเลยเหี้ย แม่งจ็อกกี้เลยสัตว์ เช็คแอนจ็อกกี้
โอ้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 กูโอ้โอ้โอเคโอเคเนี่ยไม่ไปมีกล้องเก็บเลยเอ้ยมีค้อนเก็บเอาไปย่อยเลยกูจะฆ่าแต่มีดเลยแหละ
โอเค เฮ้ยอะไรวะ
โหดขนาดนั้นเชียว
เออกูจะไปอัพแต่มีดนะไอ้เหี้ยเอาดี เหี้ย
อันนี้คือทีนะอ่าฮะ
โอ้โอ้
อ่า
5 minutes later.
ไปกูเจอรถจักรยานใกล้ๆบ้าน <laughs> น่าขี่กันเลย
อุ้ย
ในของกูอยู่ไหน
อยู่บนก็ตรงที่มึงตายมึงจำได้ปะล่ะเรื่องของใครอะ
โอ้ โอ้เต็มเลยเก็บเลยนะ
ไม่ใช่ของมึงเอาอะ
ไปลองไป survey จักรยานไหมที่กูเจอ
ได้นะไอ้เหี้ยสอนกันได้เปล่า
เออไม่น่าจะได้มันแค่เบาะเดียวค่อนข้างสงสัยมากเลยกูเห็นซอมบี้นอนอยู่ไงมันกลัวมากกลัวตัวข้างไอ้เหี้ยไหนกูลอง
ได้เปล่า
survey ดิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยลาก่อนไปเจอกัน
โอ้ยไอ้คุย
เหี้ยอะไรวะ
ลูกบ้านก่อนเลยคุยซอมบี้เหี้ยมัน
เฮ้ยโชคดีเหยียบแม่ง เหยียบแม่งเอาทะลุเลย
โอ้ยกูเลือดกูชิบหายแล้วไอ้คุย
เอ้าไปแตกชิบหายแล้วแย่แล้ว
พวกข้ามตีแรงจังวะ
เฮ้ยกูไปแล้วเจอบอย <laughs> เจอกันไป เฮ้ยไปอ่ะขึ้นรถกู
เอ้ย
เออแล้วมึงก็รีบไปรูดโอเคไหม
เก๋อยู่ไหนอะ
ตรงไปเรื่อยๆเออตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อยเฮ้ยมึงเอาซองมาไงแม่งโห
เออกูมีไอ้เหี้ยกูมีนันธนูด้วยนะ
เฮ้ยเก่งงั้นเลยไอ้เหี้ย
เออ
การที่น้องมาไปอยู่คนเดียวมันเก่งอะไรเลยเออแต่กูเก่งนะเนี่ยมาดูดิมึงดูดิ
เออ
<laughs> โตไปนะ
เฮ้ยอุ้ยกูมีเลื่อยไอ้เหี้ย
ระวัง ระวังนะกูตีที่สตันนะ
ตรงไปแค่ไหนอันไหน
ไอ้โหด
เดี๋ยว
แถวไหน
มึงรอไอ้ขอบทะเลไปเรื่อย
เราขอทะเลไปเรื่อยใช่ไหม
เออ มึงจะเจอหมู่บ้านไปเฮ้ยชาไอ้สัตว์มึงชาใช่นี่สตันแบบนี้
อะไรนักหนาวะไอ้
นี่กูเอง
ไอ้โหด
โหด
โอ้กูเป็นอะไรวะ
เอ้ยไปอ่ะ
กูเกลียด
มา
ไม่ไปอ่ะเนี่ย
ตัวตามนี้เหี้ยมันทำเลือดมันทำกูติดเลือดไหลอีกแล้วผู้มึง
เฮ้ยไป มึงแค่กินอาหารเต็มอะแล้วมึงจะไม่ติดเลือด
กูไม่มีอาหารไม่มีอาหารเปล่าไอ้เหี้ย
กูมีมาเอาเดี๋ยวกูอยู่กับมากอะ
เอาดิ
นี่เอา
กูกำลัง
โอ้โทษ
มาจะตี
ไป
โทษโทษที
เอามาเอามามึงตีกูตกเลือดไอ้ควายแย่แล้วเออ
เอา
แย่ไอ้เหี้ย
เอาเขาพูดไป
กินอาหาร
โอ้ย
โอ้
เอากินแครอท
แกแมงมุม ไปมา
ไอ้ป้ามึงรอเฮียอะไรมาไป
ไปเลย
กูดีแล้ว
โอ้ ย
ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรขาวๆอ่ะ
กินให้หมดดื้อ โอ้เลือดกูพวกมึงมากันขากูทางออมแย่แล้ว
จบด้วยคนเหี้ยไอ้เหี้ย
ตายหายยัง
ไม่หายไม่หายกูจะตาย
ตายแล้ว
กูกินทุก
ตายแล้วเอ้ยกูไม่ตายกูมึงกูเกือบตายไอ้เหี้ยแล้วทิวข่าวร้ายเพื่อนเออรถมึงโดนเฝ้า
แย่แล้วกูว่ากูไม่ได้ลดเลยล่ะ มาขากูตั้งออมเย่โอ้
เออนะ
กูจะตายแล้วเลือดกูโอ้โอ้หาย
ทิว
หายแล้ว
กูก็หายกูหายไอ้เหี้ยกูเหลือ2%อย่าตีกูนะพวกมึง
จะตีอยู่นะโอ้มันเฝ้าเลือดกูเต็มเลย
บอกแล้ว
อุ้ย